ระโดดธรรมดาด้วยพาวิ่งนะ <laughs> พาวิ่ง แต่ว่าเวลาที่เราเอาน้องช้างเข้าเรียนนะคะ เราไม่ได้เอาน้องเข้าเรียนพร้อมกันทุกเชือกนะแม่ ต้องสลับกันเข้าห้องเรียนนะคะนะเข้าห้องเรียนได้ทีละหนึ่งเชือกเพราะว่าครูฝึกเรามีประมาณ 5-6 คนจะต้องโฟกัสทุกจุดของน้องนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เช็คสภาพร่างกายให้ดี
แม่บอกว่าหน้าน้องเหมือนช้างป่ามาก แม่ <laughs> น้องคือช้างป่าค่ะ
<laughs>
น้องมีนาคือช้างป่านะคะ
พลายภูพิงมาเรียนจบแรกๆพ่อควานให้ลองวาดรูปงางวงก็เกรงสั่นค่ะ
อูเธอ
แบบตาเปล่าดูออกเลยใช่เพราะว่ายากนะคะ
ดูสิ
ยาก
นี่นี่นี่เถอไปเถอมา
นั่นแหละถึงได้บอกไง ใส่กางเกงขาวก็เงี้ยแหละเธอ
เออ นี่แหละ ฝุ่น PM 2.5
ขออนุญาตแม่นะคะ <laughs> ระหว่างคมแสนกับมีนาใครปกติกว่ากันคะ
อย่าให้เจอกันแม่อย่าให้เจอกันเด็ดขาด
อย่าให้เจอกันทีเดียวคมแสนกับมีนาเนี่ย
เออ จะพากันสุดเลย
พาเขาบอกเลยพาเพื่อนโตโขค่ะใช่ค่ะ
เออ
น่ากลัวมากนะคะ เหมือนใบบุญสมศรีเนี่ยระดับดาราสาวก็วิ่งตามใบบุญมาแล้วนะคะ
เออ นั่นแหละ
ยายหนู700 โลของแม่นะคะ มีนาไม่เหมือนใครค่ะ มีนาเป็นจังหัวน้อยพ่อปิวบอกหัวน้อยหน้าน้อยตัวล้วงนะคะ <laughs> มีนาเบื่อป่าค่ะอยากเข้าเมืองนะคะ จะได้ไม่กลับหลัง อ๋อจะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ด
ไม่ได้ดี
ี หน้าน้องมีนาเหมือนตุ๊กตาช้างค่ะตากลมแบ๊วแน่
แบลใช่ไหมคะ โคจบาลจะแตกนะคะ ถ้าอาคมเจอกับอามีนานะคะ
หุ่นมีนาเหมือนแม่แสนดีมากค่ะ
เฉอ อุ้ยย่าอยู่ในปากด้วยเหรอลูก
เหมือนคลอดออกมาเอง หุ่นก็เหมือนหางก็เหมือนแม่หน้าก็คล้ายกันนั่นแหละนะคะ
เอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ
แม่จะกลับ้แล้วเหรอ
แม่จะกลับแล้วนะคะ
โอ้ย
มีนาคือสาวป่า
ค่ะ
100% ค่ะ แต่อยากเป็นสาวเมืองเลยหนีออกมาจากแม่
แม่จะกลับแล้ว ช่วยๆนะ
พื้นที่เหลือเฟือเลยค่ะมีนาเอ้ยใช่ค่ะแม่ ยังกลางอย่ามาเตะฝุ่นสุดท้ายฝากป้าเหรอลูก แม่กับเมินรอแล้วนะลูก รอส่งลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์ค่ะ เออ แม่รวยมากนะคะ
ปามีนาลูกแม่จะกลับแล้วบ๊ายบายแม่แม่ก่อน บ๊ายบายแม่ก่อน
เขาบอกว่าจริงๆแล้วแม่แสนดีไปฝากไข่ไว้ที่โขลงที่ดงใหญ่ค่ะ <laughs> แวะส่องพี่ทูด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยว จะยังไงดีเธอ จะไปจบที่แคระเหรอ จะไปจบที่เนื้ออุ่นเหรอ หรือว่ายังไง
จบที่แคระเหรอคะ
จบที่แคระใช่ไหม แล้วก็แม่จะพาให้ไปส่องพี่ทูด้วยอีวาสุ ให้หนูบ้างก็ได้นะคะ แบงค์หนูใช้เป็นอยู่
บ๊ายบายแม่แม่ก่อนมีนา
มีนามาสวัสดีแม่แม่สวยๆกันเร็วลูก อ่ะเห็นถุงกล้วยอยู่ตรงนั้นเด้อพ่อเด้อ
ช่วย ช่วย
มีนาคือช้างแลมโบ้ค่ะวะช้างแลมโบ้วะสู
ลองเอาทรายมากองแล้วลองปล่อยคมแสงกับมีนาดูค่ะบันเทิงค่ะ
อยากให้มีนาผมยาวเหมือนเดิมค่ะใช้ยาปลูกผมคนได้ไหมคะจะส่ง
เอ้ย อะจุ๊บปิ๊จุ๊บปิ๊
อยากให้มีนาผมยาวเหมือนเดิมใช้ยาปลูกผมคนได้ไหมคะจะส่งไปให้ ไม่ ได้แม่นะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่านะปกติช้างเด็กอะค่ะก็จะขนเยอะผมยาวแต่พอโตขึ้นก็จะค่อยๆหายไปมีแค่บางเชือกนะคะที่ผมจะยังอยู่
เอ้ย อ่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าน้อยมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีนาโตขึ้นหุ่นน่าจะเหมือนดัมมี่ค่ะ
เอาไปสองอันเลย หุ่นนะหุ่นเหมือนแสนลูน
กลัวอาคมกับอามีนาเป็นแฟนกันมากค่ะ
เอ็นดู
รุ่นใหญ่เลยเหรอแม่นะคะเป็นแฟนพี่นะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาเที่ยวใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
มีนาเป็นสาวใส่เลือดช้างป่าเต็มตัวตำนานกลับโขงไม่ได้เพราะไม่อยากกลับ ใช่แม่ไม่ใช่ว่ากลับไม่ได้นะไม่อยากกลับนะคะ ดัมโบ้ค่ะแม่แลมโบ้น้องจะยิงปืนรัวเลยนะคะ แม่ ฉันขำมากนะคะ
ลัมโบ โอ้ยลัมโบนี่แบบห้าวมากไหม
แลมโบ้ ก็คือใช้ปืนแบบว่าโอ้โห ใช่ตายนะคะ ตุยนะคะ กำลังเริ่มคิดว่านี่มีนาอาจเป็นลูกของ พ่อด้วนวนาลีนะคะหมายถึงจะให้หนูไปด้วยเหรออ๋อไม่ใช่โทษ
ไม่ ไม่ใช่ เผื่อคันนั้นเต็ม
แต่งหน้าก่อนจะไปคอกเนื้ออุ่นละไม่พอ ปรากฏว่าแค่ไม่มา
เออ
แค่ลาเพราะว่าเช้าก็ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นจริงๆนะแม่วันเนี้ย
น้องมีนาหน้าเหมือนน้องช้างการ์ตูนดัมโบ้ดิสนีย์ค่ะอ๋อตาโตแป๋วแหวว
เออ ไอโชโชโช ไอโชกล่องกลับนะ
มี FC จับคู่มีนากับดาวมงคลสวยหล่อ ว่าไม่ได้นะจริงเหรอดาวมงคลเหรอ
เออ ใช่ใช่น้องดาวพี่ก็ FC น้องดาวอยู่
น้องดาวใช่ไหม
น้องดาวน่ารักมาก
ดวงตาที่จำได้ดีคือส้มจุกตุลากัญญาน้อยค่ะดวงตาที่ไม่เหมือนช้างเชือกอื่นจริงจริง
เอ ยพ่อ
อย่าผมเหมือนใบบุญนะน้อยไป <laughs> ไม่แน่นะคะเพราะช้างโตขึ้นเนี่ยขนเขาก็จะโดนถูสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะหายนะคะ ถ้าคุณหมอไม่ให้ใช้ยาปลูกผมเราก็ใช้ดอกอัญชัน ทั้งดงแทนได้ไหมคะผมดกดำเงางาม แบ่งผมพี่แสนชัยไหมส้มจุกใช่แม่แบ่งแสนชัยมาหน่อยนะคะ
เฉยพ่อ เอามาให้หนูเลย
ขำแลมโบ้จนจะขีดค่ะ
แลมโบ้พลุนเลย
เป็นช้างดัมโบ้แบบพี่ลูกกบฮะแบบพี่ลูกกบเหรอแม่ แม่เพยระวังรถไฟชนกันนะแม่นะคะ
โอ้ย
ปกติช้างตัวเมียเขามีตกมันไหมคะแอดมีค่ะแต่จะเป็นการตกมันหญ้านะคะก็จะมีไข
มีตกมันยากค่ะ
ออกมาบริเวณต่อมไขมันไขนั่นแหละนะคะ
เป็นไข่หอ ไข่น่ะ เอ้ยยังเชื่อคนเดียวก็ได้
ตกมันหญ้าก็จะอาการไม่รุนแรงเท่าตัวผู้นะคะนี่ ใช่เลยมีนาเหมือน ป่าด้วนช้างป่าที่ไม่มีคออุ้ย ไม่น่าเชื่อนะสาวน้อยตกบ่อเมื่อไม่กี่ปีวันนี้ตัวอ้วนสูงใหญ่แข็งแรงขี้อ้อนนะคะ
โอ้โอ้โอ้ เล่นคนเดียว
มีนาชั่งน้ำหนักอีกรอบยังคะยังค่ะ FC จากแม่กลองค่ะสวัสดีค่ะนี่ พ่อเอกตัดหน้ามาแล้วค่ะ หน้ามาได้เหรอแม่นะคะ แปะสลิปค่าตะกร้าน้องมีนากับคุณแม่ไว้นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณแม่ปลานะคะมีแม่ๆหลายท่านฝากให้น้องมีนากับแม่แสนดีปอปอก็ไปเก็บใส่ตารางไว้ให้ซังกุงนะคะรอให้เขาสะดวกจัดทีเดียวรวมกันแล้วก็นำมาส่งด้านในเพราะว่าน้องอยู่ค่อนข้างไกลจากจุดจัดอาหารนะคะ น้องมีนาตกมันกล้วยค่ะ
ตกมาช่วย
ตกมันจ้วยค่ะ ไม่ใช่ค่ะแม่ยืนได้ พ่อมีนาหล่อไม่เฉยชาจริงเหรอแม่ หลุดไปเมื่อกี้นึกว่าอดดูซะแล้วค่ะก็นึกว่าจะอดไลฟ์เหมือนกันนะคะเพราะว่าสัญญาณคือแบบบ่ได้เลยนะคะ
ใช่แม่ อยู่ๆก็หาย
น้องมีนาอย่าเพิ่งไปทดเวลาบาดเจ็บหน่อยวันนี้ทดเวลาให้เยอะเลยเพราะว่าเรามาไลฟ์ก่อนที่ก่อนจะบ่ายสองนะคะวันนี้ไลฟ์ก่อนเวลาเลย
เรามาไลฟ์ก่อนเวลา เก็บเชือกไม่ทัน ฮะ <laughs> ดูใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะไปอะไรนะถนนชัดชัยใช่ไหม
ใช่เราจะไปแห่ที่เกาจาวกัน
หารายได้พิเศษ
ใช่ ดูเต้ามีนาแล้วมีความสุขค่ะยิ้มทั้งไลฟ์เลยแม่มาช้ามีนาคิดถึงแม่ เราจะจบไลฟ์แล้วนะเพราะว่าบ่ายสามแล้ว แม่บอกว่าให้ไปจบที่พี่แคะนะคะ
พี่แข
พี่แคะ ตอนนี้เป็นแบนเนอร์มีนาอยู่เขาบอกว่าไม่ได้ค่ะหมอ เอาล่ะทำลายความหวังแม่เพยแม่เพยโดดน้ำหนึ่ง
พี ดีบอกไม่ได้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ไลฟ์มีนาหรอคะขออนุญาตแอดมินหยุดพัก1วันนะคะต่อ1สัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์นะคะ
ไม่นี่ดูเสื้อน้องก่อนนี่น่ารักไหม
เออ
ถอดแล้วก็
<laughs> ขออีก5นาที แม่กองมีปลาทูหน้าหักหน้างอ
จำไม่ได้อันนี้คุณมิ้นใช่ไหมน่ารัก
คุณมิ้น คุณมิ้น ไปเยี่ยมเนื้ออุ่นกันสวยแล้วมีนากลับบ้านแล้วเอ็ดเวิร์ดเตรียมตัวไว้นะ <laughs> ใช่ แม่แสนดีบอกโอ้ยบ่ายสามอีกแล้วเหรอจ้าเนี่ย
หาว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 คืออะไรพ่อหาวคืออะไรหาว หาวหนูจะหาวเนี่ยหนูจะหาวหนูจะนอนแล้ว เฮ้ยพ่อหนูขอนอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ พ่อหนูขอนอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เวลาโต ได้เวลาโตแม่นะ
หนูขอนอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เออ เอออ่ะเราขยับให้น้องเดินไปก่อนนะ เฉยเฉยพ่อ
เสื้อลาย มีนาที่พี่เอกใส่มีขายไหมคะนี่เป็นเสื้อที่แม่ส่งมาให้นะคะ
ที่พี่เอกใส่เหรอคะแม่โอ้ย
อะไรอย่าลูก
โอ้อะไรอะลูกอะไรอะอะไรอะ
โอ้ยตื่นเต้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล้งกับเหมียวโอ้ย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 นะคะ
เอ ย รถเหรอเฉยจะวิ่งตามรถเลย
แม่ดูแม่แสนดีทำหน้าโอ้ยยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยจ้าโอ้อะไรกันจ้ะเนี่ย
เออ เออ เฉยเฉยเฉย กลับแล้วเหรอ
ทุลักทุเลทัวร์ไปไหนคะพรุ่งนี้ยังไม่ไปแม่ โอ้โอ้ยแต่แล้วโอ้ยแต่แล้วตกโมงนะคะ เข้ามาส่งมีนากลับบ้านค่ะ มาแม่ เมื่อกี้ใครที่ตกรถไปกลับขึ้นมาหรือยังคะ เหมือนจะยังไม่ครบ เพราะว่าตอนแรกตอนมาตอนไปมีอยู่ 2,000 ตอนนี้เหลือ 1,600 นะคะ
เออ 1,800ละ 1,800
อืม
โอ้หน้าจอโทรศัพท์มีแต่ฝุ่น
ใช่เลย มองแทบไม่เห็นอะไรแล้วค่ะตอนนี้
คอแม่จะหักลูก เพิ่งเข้ามาจะจบซะแล้ว แม่นี่เราเข้ามารอบสองแล้วนะคะ
ลากแม่สุดแรงไปเลยค่ะเขาบอก มีนาเบาลูกเบาสงสารแม่นะคะ เมื่อกี้แม่กินหญ้านี่เกือบแค้นนะคะ อึกไปที่คอนะคะเมื่อกี้ เดือนกุมภาน้องมีนาโชว์ตัววันไหนคะ พี่ควายยังไม่บอกเลยค่ะที่แน่ๆ
ไม่รู้ถามแล้วนะ
ที่แน่ๆก็คือเดือนวันที่1ที่2ไม่โชว์นะคะ
ไม่โชว์เพราะว่าติดเลือกตั้งค่ะ
ใช่พี่ควานกลับไปเลือกตั้งนะคะ
เราขยับตรงนี้หน่อย
ใครสั่งใครสั่งใครสอน
เป็นฝูงเป็นฝูง
ใครสั่งใครสอนให้เลือกตั้งวันเสาร์อาทิตย์คะ
<laughs> ไม่เราเลือกตั้งวันธรรมดาก็ได้ไงคนจะต้องหยุด
เออ เออเขาทำงานเหรอ
ต้องไม่ก็เลือกตั้งวันอาทิตย์ไม่ใช่วันเสาร์
ออกระเบียบไปเลยว่าเลือกตั้งวันธรรมดาและให้หยุดงานได้โดยไม่ผิดกฎหมายหยุดไปเลย
<laughs>
ไม่ถือเป็นวันลา ถือเป็นวันปฏิบัติงานเออ
เออ
มันต้องอย่างนี้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะคะ <laughs> อำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เขาอยากมาดูมีนาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
มีนาไปช่างหลั่นล้ามากค่ะ
ยายหนูกลับบ้านแย้วแอบตามไปบ้านมีนาเลยค่ะ ได้ส่งแค่ปากซอยนะคะ
เขาไปไม่ได้แม่
ส่งแค่ปากซอยพอ
มันไม่มีครึ่งค่ะ
ใช่เดินเข้าไปก็คือไม่มีคลื่นนะคะ
ช่วยอยู่ช่วยแม่กินเชเว่นหน่อยได้ไหม แม่ขอตั้งชื่อเชเว่นหน่อย
โอ้เซเว่นนะ
ใช่
ก่อนเข้าบ้านใช่ไหม
แวะเชเว่นก่อน ชื่อหนม ว่าแข่งเนาะ
เออมันเคี้ยวเนาะ
<laughs> แข่งเป็นป้องเป็นป้องนะคะ
เออมันเคี้ยวขอขบขาคำนึงได้ไหม
ว่าไปแม่แสนดีก็ขาเป็นป้องนะ
โอ้โห ตึงมากตอนนี้แม่แสนดีฉันบอกเลย ถ้าตึงอีกนิดนึงนี่คิดว่าท้องอีกเชือกนึงแล้วเนี่ย <laughs> ช้องไม่มีลูกนะคะ
ส่งปากซอยกัน
ส่งปากซอยค่ะ อุ้ยใจชีวาลูกเฮ้ย เอาล่ะความบันเทิงวันเสาร์จะจบลงกับการส่งน้องมีนาให้ลิฟสายตา
รับ
ดูตูดกันให้ลิฟสายตา
ลิฟ
ลิฟหรือรับ
ลิฟลับรับลิฟ
โอ้พอจะเข้าบ้านนี่เดินช้าทันที
โอ้ ใช่
โอ้ดูเปิ้ลค่อยๆเดินเนาะ
ไม่อยากกลับบ้าน <laughs> หนูอยากอยู่ข้างนอกค่ะหนูอยากนอนตรงนี้ค่ะ
ถ้าเดินเอ็นดูห่อ เออ
เออ แม่แสนดีนุ่มนิ่มมากเลยนะคะ
เออแสดงว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเสาร์ที่เขามาโชว์ตัวเขาก็จะผ่านบ้านบารัน
เธอรู้ไหมเธอไม่ยอมหลับยอมนอนนะเดี๋ยวฉันจะเอาเธอสลับไปไว้กับแม่ใบตอง
เออ
ไม่ได้นอนเลยทีนั้นน่ะ <laughs> ดันตูดตลอดเวลาอย่านอนลูกอย่านอนเราเป็นซูเปอร์โมเดลเดินลูกเดินเดี๋ยวนี้นะคะดันตูดลูกแค่ไม่ใช่ว่าแค่ลูกจะนอนนะ แค่ลูกยืนอยู่นิ่งๆแล้วเหมือนง่วงอ่ะตาปรืออย่างเงี้ยดันตูดจ้ะออกไปจ้ะเดินจ้ะเดินเดินจ้ะ
เดิน
<laughs> เดินจ้ะ จะมาหยุดยั้งหญิงนะคะเดินค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะกับสิ่งที่ดีต่อใจ